สวัสดีครับผมสวัสดีกับทางคณะกรรมการหมู่บ้านทุกท่านครับผม
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ป่าช้าบ้านปางลาวหมู่ที่สิบครับผม ตำบลแม่ข้าวต้มหลวงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ สวัสดีกับทางผู้ใหญ่บ้านอีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับสวัสดีครับ
รบกวนช่วยบอกว่าป่าช้าเนี่ยตอนนี้ต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างครับผม
ครับสวัสดีครับ ทุกท่านนะครับ ป่าช้า แห่งนี้คือป่าช้าวัดป่าช้าร่วมมิตร หมู่ที่สิบตำบลแม่ข้าวต้มครับคือมีความเสียหายคือข้างในนะครับข้างในจะ มันจะแตกร้าว แล้วก็ ข้างหลังข้างหลัง มันจะแตกแตกอีกครั้งหนึ่งครับข้างข้างข้างนี่ก็แตกครับ
เป็นรอยร้าวนะครับผม
เป็นรอยร้าวครับ
ตอนนี้ เราดูข้างในกันนะครับ ว่าความเสียหายเป็นยังไงครับผม นี่ฮะเดี๋ยวละ เนี่ยครับผมนี่ก็จะเป็นเรือเผานะครับผมเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยอธิบายความเสียหายทั้งหมดครับผม
ครับ ก็ตรงนี้ก็จะแตกนะครับเรือเผาจะแตกตรงนี้ราวตรงนี้นะครับ คือ ตรงนี้ก็ร้าวนะครับ ข้างในข้างใน
ข้างในนะครับผมตรงเพดานนะฮะตรงเพดานรู้สึกว่าตอนนี้ตรงเพดานข้างในก็จะมี เหมือนรอยแตกเหมือนกันครับสาเหตุสาเหตุที่มันแตกเพราะอะไรครับผม
เพราะว่าเผาคนที่มีหัวใจเทียมครับ
อ๋อ ครับผม
ครับหัวใจเทียมแล้วพอดีหมอเขาน่าจะลืมเอาออกหรือยังไงก็ไม่รู้ครับเพราะว่าเข้าไปมันมันจะระเบิดอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับระเบิดครั้งเดียว
อื ม ครับผมมันระเบิดเลยทำให้เตา เกิดการแตกร้าว
ครับ
นะครับผม ท่านไหนนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่อยากจะร่วมทำบุญอยากจะสร้างกุศลผลบุญครั้งนี้ เดี๋ยวผมจะขึ้นเลขบัญชีไว้ให้ครับผมส่วนเบอร์โทรของผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดว่าป่าช้าเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนหรือว่า ชำรุดทรุดโทรมยังไงนะฮะต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้าง ผมจะทิ้งเบอร์โทรและรายละเอียดไว้ท้ายคลิปครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทางผู้ใหญ่บ้านด้วยครับผมขอบคุณครับผม
ครับครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ